สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Storytime กันเหมือนเช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะก็มีท่านผู้ฟังเข้ามาแซวกันเยอะมากนะคะ แอดมินก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังมากๆค่ะสำหรับการอ่านชื่อสนามบินผิดค่ะ เนื่องจากว่าแอดลงคลิปช่วงดึกๆก็อาจจะมีเบลอๆมองสคริปต์ผิดไปบ้างค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ยังรับฟังกันจนจบคลิปค่ะ แอดก็จะพยายาม recheck สคริปต์กับข้อมูลที่อ่านนะคะ เพื่อความถูกต้องในครั้งต่อๆไปค่ะ เอาละค่ะในวันนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศจากที่หลายวันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเวียดนาม ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะ ที่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวในประเทศไทย แต่ว่าครั้งก่อนเนี่ยเธอก็ได้มาเที่ยวแค่ในจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลย ที่เธอมาเที่ยวที่กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ มหานครแห่งแสงสีที่มีความสะดวกสบายแทบจะครบครัน สาวคนนี้เธอชื่อว่าเอมิลี่ค่ะ เราลองมาฟังเรื่องราวประสบการณ์ที่เธอได้รับกลับไปในครั้งนี้ค่ะว่าจะประทับใจเหมือนกับครั้งก่อนไหม เปิดคลิปมานะคะ สาวคนนี้เธอก็ตื่นเต้นกับการเดินทางมาเมืองไทยมากๆ แม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วก็ตามค่ะ แต่เธอเนี่ยก็ยังตั้งตารอทริปนี้ และเมื่อถึงวันออกเดินทางนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าสาวคนนี้นั้นดูประหม่ามากๆ ถือว่าเธอเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะดูเหมือนว่าทริปนี้เนี่ยจะเป็นทริปโซโล่เดี่ยวของเธอ ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ เพียงแค่เธอนั้นเดินทางมาด้วยใจรักเท่านั้นเองค่ะ เมื่อมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เธอก็เดินหาร้านซื้อซิมการ์ดในไทย เธอก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ เมื่อเธอสอบถามทางไปร้านซื้อซิมกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เหมือนว่าจะเป็นคนไทย แต่เพราะว่าข้อความที่ตอบกลับมานั้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เธอก็เลยต้องจดจำชื่อร้าน แล้วเดินไปตามทางที่คนคนนั้นบอก ในที่สุดนะคะ เธอก็พบกับร้าน เมื่อทำธุระเสร็จแล้ว เธอก็เดินทางเข้าที่พัก ซึ่งเธอบอกว่าเธอชอบที่พักมากๆ เพราะว่ามันดูสะอาดแล้วก็กว้างดี ในตอนเย็นก็ถึงเวลาของมื้อค่ำ เธอก็นั่งรถออกมาหาเพื่อนของเธอนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทย ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อถึงร้านอาหารแล้วนะคะ การตกแต่งด้วยกิมมิคเล็กๆ น่ารักน่ารักของที่นี่นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะถูกใจเอมิลี่มากๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็มักจะชอบอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ยิ่งเมื่อเปิดเมนูจะสั่งอาหารนะคะ ก็ทำเอาเอมิลี่เนี่ยรู้สึกทึ่งเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมนูอาหารที่ดูมี story น่ารักไปอีกแบบค่ะ กลายเป็นว่าเธอตื่นเต้นกับเมนูอาหารแทนนะคะ เรียกว่าเพลินจนหน้าสุดท้ายเลยทีเดียว แม้ว่าจะไม่เข้าใจเนื้อหา แต่ว่าเธอก็พยายามเดาจากภาพการ์ตูนอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ เธอสั่งเครื่องดื่มมาเป็นอัญชันมะนาวค่ะ ที่เสิร์ฟน้ำมะนาวแยกมาเป็นลูกเล่นนะคะ ซึ่งเมื่อเติมน้ำมะนาวลงไปก็จะทำให้น้ำอัญชันเนี่ยเปลี่ยนสีก็สร้างความแปลกใจให้กับสาวญี่ปุ่นคนนี้เหมือนว่านี่คือมายากลยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งรสชาติของมันก็มหัศจรรย์พอๆกันเลย เธอบอกว่าอร่อยมากๆ สีสันก็สวยดี ส่วนอาหารแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นผัดไทย เมนูอาหารยอดฮิตที่ชาวต่างชาติเนี่ยมักจะสั่งมากินเมื่อมาไทยค่ะ รสชาตินั้นไม่ต้องพูดถึง อร่อยเหมือนเช่นเคยค่ะ เมนูต่อมานะคะก็เป็นผัดผักบุ้งไฟแดง ต้มยำ ผัดกระเพรา ที่เธอนั้นถึงกับประหลาดใจในรสชาติที่อร่อย เธอบอกว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยไปซะทุกอย่างเลย รสชาติมันอร่อยจนน่าเหลือเชื่อจริงๆ โดยเฉพาะผัดกระเพรา เธอเพิ่งเคยลองกินเป็นครั้งแรก และดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะแฮปปี้กับอาหารครั้งนี้มากๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นทริปที่ดีค่ะ ในเช้าวันที่สองของการอยู่ในกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเธอก็จองทริปไว้กับทัวร์ ระหว่างการเดินทางเนี่ย เธอก็แวะหาอาหารรองท้อง แล้วก็ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่าทึ่งจริงๆ จะเห็นว่าเธอเนี่ยคอยสอบถามไกด์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และเมื่อมาเห็นตลาดแม่กลองหรือตลาดร่มหุบ เธอก็รู้สึกอึ้งเล็กน้อยนะคะ มันดูแปลกตามากๆ ที่เห็นร้านค้าสองข้างทางรถไฟ ตั้งอยู่ใกล้กับรางรถไฟมากๆ เธอรู้สึกสนุกมากๆกับการได้มาเห็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น และดูตื่นเต้นมากๆนะคะ เธอเดินตามไกด์และคอยสอบถามอยู่เรื่อยๆ ไกด์ก็พาเดินดูตลาด และแนะนำผักผลไม้แต่ละชนิดค่ะ ก่อนจะให้ลองชิมมังคุด ราชินีผลไม้นะคะ ที่เอมิลี่ลองกินแล้วบอกว่าอร่อยดี ในที่สุดนะคะ ช่วงเวลาสุดระทึกเนี่ยก็มาถึง เมื่อรถไฟกำลังจะวิ่งผ่านตลาดแห่งนี้ พ่อค้าแม่ค้าต่างก็พากันเก็บแผง สาวคนนี้ก็ยืนรออย่างจดจ่อ ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่มากๆเลยค่ะ ในการมองดูรถไฟที่วิ่งบนรางระยะใกล้ ขณะที่เธอนั้นเนี่ยแทบจะกลั้นหายใจเลยทีเดียว ก่อนจะมาต่อที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอก็ดูตื่นตาตื่นใจจากผลิตภัณฑ์ที่ได้จากมะพร้าวณสวนแห่งนี้ ไกด์ก็ให้เธอลองชิมน้ำตาลจากเกสรมะพร้าวนะคะ เธอบอกว่ารสชาติมันคล้ายๆกับคาราเมลเลย จากนั้นก็มาต่อที่ตลาดน้ำ เธอบอกว่าเป็นความฝันของเธอเลยล่ะ เธออยากมาเที่ยว เธออยากมาเที่ยวตลาดน้ำแบบนี้นานมากๆแล้ว ซึ่งมันก็สวยอย่างที่เธอคิดไว้เลย ทริปนี้นะคะ เธอก็ได้นั่งเรือชมตลาดด้วย เอมิลี่ชอบมันมากๆ เธอแวะซื้อหมูปิ้งที่ขายอยู่ในเรือ รสชาตินั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ อร่อยถูกใจนักท่องเที่ยวทุกสัญชาติแน่นอนค่ะ ก่อนจะมาต่อที่ไอศครีมกะทิ ที่อร่อยถูกใจเธอเป็นพิเศษ เข้ากับอากาศร้อนๆที่ไทยมาก จากนั้นไกด์ก็พามากินมื้อเที่ยง ซึ่งอาหารก็ถูกปากเธออีกเช่นเคยค่ะ เธอกินอาหารไทยอย่างอร็ดอร่อย และหลังจากกินเสร็จแล้วนะคะ ไกด์ก็พาเธอมาเที่ยวที่เมืองเก่าอยุธยา ที่เธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยสำหรับการมาเที่ยว และสถานที่ก็ดูน่าทึ่ง ดูมีมนต์ขลังดี เหมือนว่าสาวคนนี้เธอจะเป็นแฟนคลับของ Blackpink นะคะ เธอบอกว่าเธอจำได้ว่าเธอเคยเห็นลิซ่ามาเที่ยวที่นี่ ก็ต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยของแท้เลยล่ะค่ะ จากนั้นก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพ แล้วมาที่ตึกมหานคร เธอบอกว่าการออกแบบของตึกเนี่ยดูทันสมัย เมื่อขึ้นลิฟต์มานะคะ การตกแต่งภายในลิฟต์เนี่ยก็ทำเอาเธออดตะลึงไม่ได้กับภาพที่เห็นนะคะ มันดูมหัศจรรย์จริงๆ เธอขึ้นมาที่ชั้นสกายวอล์ก ภาพวิวจากตึกสูงแห่งนี้นะคะ ก็ทำเอาเธอทึ่งไปอีก เธออดใจไม่ไหวเลย ที่จะไปยังสกายวอล์กเพื่อดูวิวกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เธอเนี่ยตั้งตารอนะคะ แต่ว่าเธอไม่กล้าพอที่จะไปยืนบนพื้นกระจก เพราะกลัวความสูงนั่นเองค่ะ จึงได้แค่ขึ้นไปดูวิว แล้วก็แวะมานวดเท้า ก่อนที่จะมาต่อที่ Safari World ซึ่งเอมิลี่เนี่ยเธอก็ดูตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ใกล้ชิดกับสัตว์น่ารักน่ารักเหล่านี้นะคะ เธอเองเนี่ยก็ดูมีความสุขมากๆ ในการกลับมาเที่ยวครั้งนี้ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เธอบอกว่าตัวเธอเองนั้นรู้สึกว่าจะตกหลุมรักเมืองไทยเข้าซะแล้ว ซึ่งมันเป็นเมืองที่น่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ ผู้คนก็น่ารัก เป็นมิตร อาหารก็อร่อย แถมยังมีกิจกรรมให้เลือกทำอีกมากมายด้วย เธอก็หวังว่าเธอจะได้กลับมาเที่ยวอีกครั้ง ก็ยินดีต้อนรับค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทริปเที่ยวไทยของสาวญี่ปุ่นคนนี้ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีผู้ที่ชมคลิปเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากค่ะ ซึ่งแอดก็จะขอหยิบยกบางคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างกันค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็เข้ามาบอกว่า เนื่องจากโรคตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นซ้ำๆของฉัน การได้ไปต่างประเทศไม่ต้องพูดถึง การเดินทางก็เลยกลายเป็นความฝันของฉัน แต่ตอนนี้ฝันของฉันเป็นจริงแล้ว ขอบคุณที่นำเสนอทริปท่องเที่ยวนี้ ทำให้ฉันเนี่ยได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ การที่ฉันได้ดูวิดีโอนี้ รู้สึกเหมือนว่าได้ไปหลายประเทศเลย ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านอาหารอร่อยๆด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาบอกว่าการได้ดูวิดีโอของคุณเนี่ยทำให้ฉันเปิดโลกมากๆ และมีสถานที่ดีๆมากมายในโลก อย่างเช่นประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมาค่ะ เขาบอกว่าฉันกำลังวางแผนจะไปเที่ยวเมืองไทยเลย ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่ามันเยี่ยมมาก เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่แปลกใหม่และมีชีวิตชีวา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็บอกว่าวันก่อนตอนที่ฉันไปประเทศไทย ฉันก็กินอาหารบนเครื่องบินแบบเดียวกับที่เอมิลี่กิน ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะ ความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาบอกว่าคุณทำให้จำนวนประเทศที่ฉันอยากไปเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น และความคิดเห็นสุดท้ายนี้ที่แอดจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าฉันเคยไปเมืองไทยมาเมื่อนานมาแล้ว มันกลายเป็นประเทศโปรดของฉันอย่างรวดเร็ว เพราะอาหารอร่อย มีโบราณสถานน่าไปชมมากมาย ผู้คนก็ใจดี รถตุกๆก็สนุก นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ซึ่งความคิดเห็นจริงๆเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ ท่านผู้ฟังสามารถค้นหาลิงก์ได้จากแหล่งข้อมูลในเพิ่มเติมค่ะ แอดก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุขไปกับเรื่องราวของเอมิลี่ค่ะ สุดท้ายแล้ว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะคะ และแอดต้องขออภัยทุกความผิดพลาดไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ